เอ้า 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 ไอ้ดำ ดำกับกางเกงเข้าไปเลย เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมดุจังเลย โอ้ย ดุ ดุ หมาดุ โอ้ หนีไว้ หนีไว้ ไม่ได้จะมาฆ่า มันจะมาฆ่าเรา ถ้าเราไม่หนีมันไว้ นี่เนี่ย นี่ หนีมันไว้ก่อน มันจะมาฆ่าเรา มันจะมากัดคอ เราต้องหนีมันไว้ <laughs> แรงเยอะนะเรา แรงเยอะนะเรา ไปไหนอ่ะ นี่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 โอ้ยมันนิสัยไม่ดี มันดุร้าย โอ้ยน่ากลัว โอ้ย โอ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้ย หมาอะไรน่ากลัว หมามาจากความมืด <laughs> โอ้ยโอ้ยไอ้เนี่ย หมามาจากความมืดนี่เนี่ย โอ้ย หมาดุที่นี่หมาดุ บ้านนี้หมาดุ บ้านนี้หมาดุครับ หมาดุจังเลย น่ากลัว โอ้ย โอ้ย มันจะกัดข้าไหม มันจะฆ่าข้า มันจะฆ่าข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย Help me Help me Help me please It's very dangerous โอ้ยน่ากลัวจังเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันกัดฉันแล้ว มันน่ากลัวจังเยอะ เยอะเยอะเฮ้ย อ้ายน่ากลัว โอ้ย อันตราย เป็นหมาอันตราย ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า มันดุนะครับ มันดุ อะไรอ่ะ เธอ เอ้ย โอ้ย อุ้ย ไม่น่าเลี้ยงเลยเนี่ย ไปปล่อยป่าดีไหม เอาไปปล่อยป่าดีไหม เอาไปปล่อย ไปปล่อย เอามันไปปล่อยป่าดีไหม อ่า เอาไปปล่อยป่าดีไหม ไปปล่อยวัดดีไหม ไม่ให้ไปปล่อย โอ้ this is very โอ้ very dangerous you สวบมี โอ้ย อย่ากัดทำพ่อ นี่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  ดุนักเลง ดุนัก มีการบ่น มีการบ่น เนี่ย หนีไปก่อน ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ หยอกกันก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่า อ่า เอ้า เอ้า นี่นี่ น่าดุดุนะเราดุนะเราดุนะเราดุ ไอ้ ไอ้นี่กัดคอมันเลย นี่นี่ ฮ่า ฮ่า นี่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 ตายซะแก แกต้องตาย ฉันจะฆ่าแก ฉันจะบีบคอแก แกต้องตาย แกต้องตาย แก ไป ปล่อยแล้ว ไป ไปสิ ปล่อยแล้ว เอ้า ดุร้าย ดู พ่อปล่อยแล้วอ่ะ เอาช่วยด้วย ช่วยด้วย มันมาเย่มันมาเย่